เริ่มเกมในครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
พ็อกบา
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
ฮวนมาต้า
ครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
ดาลัส
และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
ลูกากู
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
มาต้า แบมฟอร์ด
เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
ดาลัส
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว และเขาก็ยิงเลยครับ ยิงลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับแต่บอลก็หลุดออกนอกกรอบไปอีก
Substitution going on is number 19.
อันโตนิโอ วาเลนเซีย
เข้าไปสกัดหนักอย่างนี้นะครับก็มีสิทธิ์ฟาวล์เลยครับ
จังหวะเข้าบอลพลาดไปนะครับไม่เจอบอลเลยครับโอ้โหฟาวครับ มาทิช ลูกากู
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้ โห
Play has stopped for a substitution. Going on the field is number 11.
ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
ลูกากู พ็อกบา แอชลีย์ยัง บาเลนเซีย
และถึงตรงนี้ครับเหลือเวลาให้ลุ้นอีกเพียงแค่4 นาทีสุดท้ายของเกม เปิดไปได้สวยครับอ้าวมีโอกาสลุ้นเลยครับ
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
เอาละครับ ตอนนี้เหลือ เวลาเพียงแค่ 2 นาทีนะครับเดี๋ยว ต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน
ปาโบร